สวัสดีครับคุณผู้ชมมีคนเข้ามาถามผมเยอะมากเกี่ยวกับการเลือกฟลายชีทหรือว่าทาร์ปนะครับว่าควรเลือกขนาดไหนดี ควรเลือกแบบไหนดี คลิปนี้ผมเป็น guideline ให้แล้วกันนะครับ โอเคครับผมไปชมกันครับ ก่อนที่จะไปเรื่องอื่นเลยนะครับคุณผู้ชม คุยกันก่อนนะครับ จริงๆแล้วนะครับส่วนของฟลายชีทเนี่ยคือเป็นตัวคลุมเต็นท์นะครับคุณผู้ชมนะฮะแต่ว่าเราติดปากกันไงนะฮะจริงๆแล้วมันเรียกว่าทาร์ปนะครับเขาเรียกว่าทาร์ปนะฮะมันจะมีตัวเต็นท์นะครับตัวครอบเต็นท์คืออะไร ก็คือฟลายชีทนะครับแล้วก็ผ้าใบนะครับที่เราเอาไว้กางกันแดดกันฝนนะครับขนาด3x4 4x5 4x6 เนี่ยเขาเรียกว่าทาร์ปนะครับผมเขาเรียกว่าทาร์ปนะฮะแต่ว่าคนไทยเนี่ยติดเรียกว่าฟลายชีทเขาก็เลยเรียกกันว่าฟลายชีทฟลายชีทฟลายชีทไปโดยปริยายเลยทั้งที่จริงๆแล้วนะครับถูกต้องที่สุดเลยเขาเรียกว่าทาร์ปนะครับคุณผู้ชมนะเอาเป็นว่าคลิปนี้นะฮะฟลายชีทกับทาร์ปคือตัวเดียวกันก็แล้วกันนะครับบางทีผมก็ติดปากเหมือนกันนะฮะโอเคนะครับเข้าใจกันตามนี้เนาะ อันดับแรกเลยสิ่งที่คุณต้องคำนึงเนาะก็คือขนาดของเต็นท์นะฮะคุณผู้ชมคือเอาง่ายๆนะคุณผู้ชมไปดูสเปคเต็นท์ของคุณก่อนนะครับว่าพื้นที่ในการนอนเนี่ยขนาดเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าผมตีกลมๆแล้วกันนะครับสมมุติผมนะผมใช้เต็นท์2คูณ2เมตร กว้างคูณยาว2คูณ2เมตรนั่นแปลว่าผมจะต้องใช้ฟลายชีทหรือว่าทาร์ปเนี่ยประมาณสัก3คูณ4เมตรนะฮะ2คูณ2ใช้ฟลายชีทสัก3คูณ4กำลังดีนะอันนี้พูดในกรณีที่เอาทาร์ปเนี่ยคุมเต็นท์เลยนะครับมันจะเหลือพื้นที่อยู่หักออกไป2เมตรเนาะกางเต็นท์นะครับแล้วก็มันจะเหลือพื้นที่ทำกิจกรรมอีก2เมตร นะครับผมว่ากำลังดีนะถ้าใครมีเต็นท์ขนาดประมาณ2คูณ2อย่างที่ผมบอกนะครับ ฟลายชีทหรือว่าทาร์ปเนี่ย3คูณ4ผมว่ากำลังดี นะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะเอาใหญ่กว่านี้ก็ไม่ว่ากัน4คูณ5ก็ได้4คูณ6ก็ได้มันไม่ได้มีสูตรตายตัวนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่แบบเฮ้ยผมอยากให้คุณใช้แบบนี้คุณต้องใช้ไม่ต้องนะครับดูความต้องการของตัวเองนะครับผมว่าเราต้องการทาร์ปเนี่ยขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กขนาดไหนนะครับผม บางคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วทำไมต้องเอาทาร์ปคลุมตัวเต็นท์ด้วยทั้งที่ตัวเต็นท์เขาโฆษณาว่ากันน้ำได้ 100% นะครับคืออย่างนี้นะครับคุณผู้ชมอันนี้ส่วนตัวผมนะทำไมต้องเอาทาร์ปคลุมตัวเต็นท์เพราะว่า นะครับเวลา ฝนตก หรือว่าเวลาฝนปรอยๆเนี่ยนะฮะพอเช้าขึ้นมาผมสามารถเก็บเต็นท์ได้เลยเพราะว่าเต็นท์มันยังแห้งอยู่นะครับที่มันจะเปียกก็คือมันเปียกตัวทาร์ปเพราะว่าผมเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วครับคุณผู้ชมประมาณ 7 โมงกว่าๆผมก็เก็บเต็นท์แล้วนะครับ ลองนึกสภาพนะลองนึกสภาพว่าถ้าผมไม่ได้กางเต็นท์นะครับใต้ทาร์ปมันจะเกิดอะไรขึ้นสมมติว่าฝนตกฝนปรอยๆมาเนี่ย พรุ่งนี้เช้าผมต้องรอให้เต็นท์แห้งถูกไหมฮะถ้าเก็บแบบที่ยังเปียกๆอยู่เนี่ยโอ้โหงานเข้าเลยนะครับ1 เชื้อราขึ้นแน่นอน 2 พวกซีลกันน้ำนะครับ หลุดแน่นอนนะครับผมกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น คุณลองนึกสภาพดูกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นกี่โมงสมมติว่าสัก8โมงพระอาทิตย์ขึ้น รอให้เต็นท์แห้งอีกกี่ชั่วโมงนะครับ8โมงเอาสัก9โมงโอเคเต็นท์แห้งแล้ว กว่าจะเก็บเสร็จ 10โมงถึงได้ออกไปเที่ยวที่อื่นต่อ ในขณะที่กางเต็นท์ใต้ทาร์ปเนี่ย7โมงผมลุกขึ้นมาเก็บเต็นท์เลยนะฮะเพราะว่าเต็นท์มันแห้งนะครับเห็นไหมครับ8โมง8โมงเก็บเสร็จ8โมงครึ่งออกเดินทาง เห็นไหมครับมันประหยัดเวลาเยอะมากเลยนะฮะเพราะว่าเราไม่ต้องเอาเต็นท์ไปตาก ไม่ต้องรอแสงแดดนะครับผมก็เลยแนะนำว่าเอาทาร์ปเนี่ยคลุมเต็นท์ดีกว่านะครับคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าใครไม่อยากเอาทาร์ปไปคลุมเต็นท์ก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันไลฟ์สไตล์นะครับ ความชอบเราต่างกันนะครับผม ต่อมาคุณผู้ชมอาจจะมีคำถามว่าลักษณะของทาร์ปนะฮะที่เห็นเยอะแยะมากมาย สี่เหลี่ยมบ้าง นะครับคางหมูแปดเหลี่ยม ปีกค้างคาว นะฮะมันดีหรือต่างกันยังไง ก็ต้องบอกตรงๆว่า ผมไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้น แต่ว่าที่ผมใช้แต่สี่เหลี่ยม เพราะว่ามันได้พื้นที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับคุณผู้ชม มันได้พื้นที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ในขณะที่ทรงคางหมูมันจะเว้าแบบนี้ นะครับ เว้าแบบนี้แปดเหลี่ยมก็เว้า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 แบบนี้นะครับ มันสูญเสียพื้นที่การใช้สอยนะฮะ อันนี้ส่วนตัวผมนะ ถ้าใครชอบแบบคางหมูหรือแปดเหลี่ยมหรือค้างคาวอะไรผมก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเองก็ ผมคิดว่ามันสูญเสียพื้นที่ในการใช้สอยนะครับ ทรงสี่เหลี่ยมก็ใช่ว่าจะดีนะครับ ข้อหนึ่งเลยคือมันอุ้มลมนะฮะ แน่นอนว่ามันไม่เพียวเหมือนทรงคางหมูนะครับ มันไม่เพียวเหมือนทรงแปดเหลี่ยม ทรงปีกค้างคาวแน่นอนนะครับ ถ้าลมแรงๆมาพัดเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะต้านลมกว่า ไม่ใช่อาจจะแหละ ต้านลมกว่า นะครับ ทรงอื่นแน่นอนนะครับ แต่ว่าที่ มันได้ประโยชน์เลยก็คือมันได้พื้นที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเองนะครับ ทรงอื่นอาจจะลู่ลมดีกว่าไม่เถียงครับ แต่ว่าคุณก็ต้องสูญเสียพื้นที่นะครับในการวางของไป อันนี้ผมว่าแล้วแต่รสนิยมของคุณผู้ชมแล้วนะครับ เพราะว่าเราชอบไม่เหมือนกันเนาะ แต่ถ้าให้ผมเลือกแน่นอนว่าต้องเป็นสี่เหลี่ยมแน่นอนนะครับ เพราะว่าต้องการพื้นที่ใช้สอยนะครับผม ต่อมานะครับ ฟลายชีทขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ต่างกันหรือไม่ ก็ค่อนข้างต่างนะครับ 1 แน่นอนเรื่องของขนาด นะฮะ 2 เรื่องของการอุ้มลม การอุ้มลมมีนัยสำคัญอะไรนะครับ ผมตอบให้ง่ายๆแบบนี้ ถ้าอุ้มลมน้อยๆนะครับ เช่นฟลายชีทสัก3x3 อย่างเงี้ยนะครับ คุณก็ไม่ต้องซื้อสมอบกเพิ่มนะฮะ ก็คือคุณก็ใช้สมอบกที่แถมมากับตัวฟลายชีทนั่นแหละนะครับ เป็นสมอบกเล็กๆนะครับ ที่แบบดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่คุณผู้ชมใช้ฟลายชีทขนาดใหญ่ขึ้น 3x4 5x4 4x6 แน่นอนว่าคุณต้องซื้อสมอบกเพิ่มแน่นอนนะฮะ นั่นคือรายจ่ายที่คุณยังไงก็ต้องจ่ายนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าฟลายชีทหรือว่าทาร์ปขนาดใหญ่เนี่ย มันมีแรงดึงที่สูงนะฮะ ถ้าคุณเอาสมอบกเล็กๆนะครับ ไปตอก ยังไงก็ทนแรงดึงของฟลายชีทขนาดใหญ่ไม่ได้ เห็นไหมฮะว่ามันมีรายจ่ายตามมานะครับ ฟลายชีทขนาดใหญ่ ขณะที่ฟลายชีทขนาดเล็กนะครับ สมอบกที่แถมมากับตัวฟลายชีทก็เอาอยู่แล้วนะผมว่านะ นี่ครับคุณผู้ชมนะฮะสมอบกที่แถมมากับตัวทาร์ปก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วสมอบกที่ซื้อต่างหาก ดู คนละเรื่องครับผม มา คนละเรื่องครับ เห็นไหมฮะถ้าคุณจะซื้อทาร์ปขนาดใหญ่อย่างที่ผมบอกตัวนี้เอาไม่อยู่แน่นอนไม่อยู่แน่นอนนะครับที่แถมมาไม่อยู่คุณต้องซื้อเพิ่มนะครับเพราะว่ามันจะสามารถต้านแรงดึงของลมได้นะครับยิ่งฟลายชีทคุณใหญ่คุณยิ่งต้องซื้อ นะครับผมนี่คือรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นมาในขณะที่ตัวทาร์ป สัก 3x3 อะไรแบบนี้ผมว่าแค่นี้มันก็น่าจะได้แล้วนะครับผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะผมจำไม่ได้นะครับ ไม่30ก็35นี่แหละคุณผู้ชมตัวนี้มัน กี่เซนวะเนี่ย35เซนได้นะครับโอเคประมาณนี้ก็อย่าลืมด้วยว่า ซื้อตัวทาร์ปนะครับมันก็จะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นมาแบบนี้แหละนะครับผม อันดับต่อมาเรื่องของเชือกนะครับคุณผู้ชมจริงๆคุณซื้อทาร์ปสำเร็จมาเนี่ยหนึ่งมันจะ มีซองใส่ทาร์ปใช่ไหมครับซองใส่ทาร์ปตัวทาร์ปตัวรั้งเชือกพร้อมกับเชือกนะครับแล้วก็สมอบกใช่ไหมฮะจริงๆแล้วตัวเชือกเนี่ยคุณไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะครับกว่าเชือกจะขาดนะกว่าเชือกจะขาดหูฟลายชีทคุณไปก่อนแน่นอนนะฮะนั่นแปลว่าผมว่าไม่ต้องซื้อเพิ่มก็ได้ใช้เชือกที่แถมมาให้กับตัวทาร์ปนั่นแหละนะครับใช้ไปเลยนะฮะเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะเกรดเดียวกันนะครับก็คือเชือกพาราคอตเนาะเชือกพาราคอตสีเขียวสะท้อนแสงดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับว่าเชือกจะขาดนะครับอันดับแรกที่จะขาดเลยคือหูฟลายชีทนะครับที่จะขาดก่อนเชือกนะฮะแต่ท่านใดที่ อยากจะทำเชือกใช้เองนะครับก็สามารถติดตามคลิปของผมได้คลิปนี้นะเดี๋ยวผมขึ้นให้นะฮะก็สอนวิธี ทำเชือกสำรองนะครับเอาไว้ขึงฟลายชีทขึงเต็นท์นะฮะประมาณนั้นนะครับลองดูรายละเอียดนะตามคลิปนี้เลยนะครับนะฮะ อันดับต่อมาคุณผู้ชมอาจจะถามว่าทาร์ปราคาถูกกับทาร์ปราคาแพงต่างกันยังไงทำไมมันแพงจังทำไมบางเจ้าขายเกือบ 2,000 ก็มีทำไม ที่เห็นที่ search นะครับ Shopee Lazada มัน300กว่าบาทเองนะฮะโอเคเดี๋ยวผมมีฟลายชีท 1,900 ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ฟลายชีท250 ตัวหนึ่งเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะว่ามันต่างกันยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับคุณผู้ชมมาดูฟลายชีทราคาถูกกันก่อนนะครับตัวนี้250 บาทรวมส่งเป็น300 บาทนะครับสนใจก็เข้า Shopee พิมพ์คำว่าฟลายชีท Shopee Lazada มีหมดเลยนะฮะก็ประมาณนี้เนาะโอเคทีนี้ มาดูตรงหูบ้างนะครับก็สมราคามันนะฮะตรงหูมันก็แค่นี้เองคุณผู้ชม มันไม่ได้มีอะไรนะครับเห็นไหมฮะผ้าก็เป็นผ้ากันฝนธรรมดานะครับผมเดี๋ยวผมลองคลี่ให้ดู ที่คุณเห็นเป็นสีน้ำเงินแบบนี้มันเป็นตัวกัน UV นะครับดูตรงเย็บตะเข็บนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ นี่เห็นไหม มันก็ได้แค่นี้ครับราคานี้นะฮะเห็นไหม งานมันก็เอาถ้าพูดตรงๆมันก็โอเคนะครับไม่ได้แย่นะครับถ้าเทียบกับราคานะถ้าเทียบกับราคามันก็แค่นี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ เนื้อผ้าก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ไม่มีซีลตะเข็บนะครับไม่มีซีลตะเข็บนะก็เฮ้ยราคานี้เอาอะไรมากมายเนาะซีลตะเข็บกันน้ำรั่วน้ำซึมไม่มีนะครับแต่ว่าผม test ดูแล้วนะก็โอเคครับผมใช้งานได้เหมือนกันนะฮะมาดูตัวแพงกันบ้างนะครับตัวแพงอันดับแรกเลยคือมันมีถุงให้ นะฮะตัวนี้ถ้าคุณเคยดูคลิปผมนะครับอุทยานแห่งชาติภูเรือผมใช้ไปแล้วฟลายชีทสั่งตัด สั่งจากฟลายชีทไทยนะครับ Facebook ฟลายชีทไทยไม่ได้ค่าโฆษณานะผมซื้อที่ไหนผมก็บอกที่นั่นนะครับผมโอเคทีนี้ก็เปิดออกมานะฮะ ตัวนี้ 1,900 นะครับผม จริงๆมัน 1,800 กว่าบาทนะครับมันรวมโลโก้ด้วย <laughs> โลโก้อ้นรีวิวก็เลยแพงเนาะ จริงๆผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้ามือใหม่จะมาเล่นฟลายชีทราคาเป็นพันผมไม่แนะนำนะแต่ว่าท่านใดอยากจะซื้อก็ตามนั้นนะครับมาดูกันว่าทำไมมันแพงนะ ดูความหนา ดูครับหนาแบบโอ้โหเลยนะผู้ชมดูดิ ขอบเขือบเย็บมาดีดีนะครับมีรูตาไก่ นะดูดิฮะ ดู คุณผู้ชมนี่เห็นไหม ตัวนี้เป็นตัวผ้าฟลายชีทตัวนี้เป็นตัวผ้าอีกชั้นหนึ่งนะครับรองรับแรงดึงแรงกระชากเห็นไหม หนามากนะครับเนี่ยหนาสุดๆเลย นะฮะแล้วก็ เนื้อผ้าเป็น ripstop นะครับผม ripstop มันจะเป็นเหมือนเส้นตารางคุณผู้ชมเห็นไหม มันจะเป็นเหมือนเส้นตารางนะครับข้อดีมันก็คือมันสามารถรับแรงดึงได้เยอะนะครับแล้วก็ถ้ามันขาดเนี่ยมันจะไม่ขาดยาวแบบนี้นะครับถ้ามันขาดมันจะขาดเฉพาะจุดแน่นอนว่ากันน้ำ 100% แน่นอนแล้วก็กันแดด 100% ด้วยนะครับผ้าตัวนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดผ้าตัวนี้เป็น 70D Coat Back นะครับที่เขาโฆษณานะ มาดูกันว่ากันแดด 100% หรือเปล่าอย่างที่เขาโม้กันหรือเปล่านะครับวิธีเช็คง่ายๆผมเอาฟลายชีทราคาถูกมาก่อนนะ ตัวนี้ฟลายชีทราคาถูกนะครับเอาง่ายๆเลยแฟลชนะครับจอ เห็นไหม นี่ฮะ อันนี้มีแสงแดดลอดมาอยู่นะครับนะฮะก็ตามราคาเนาะมาดูตัวแพงกันบ้าง ดูนะครับไฟจากแฟลชนะครับจ่อเลยนะฮะ ปึ๊บ เห็นอะไรไหมคุณผู้ชม นี่ฮะกันแดด 100% นะครับ 1,900 นะฮะ แต่กันแดดได้ 100% ถ้าเป็นคุณคุณจะแลกหรือเปล่านะฮะยอมแลกไหมราคาที่สูงแต่กันแดดได้ยอดเยี่ยม นี่ อันนี้คือผมจ่อเลยนะจ่อเลย เนี่ยฮะอันนี้คือตัวมือถือนะนี่จ่อเลยนะครับนี่ ดึงออกมา นี่ฮะ นะครับผมก็มันแพงด้วยวัสดุแพงด้วยวิธีการตัดเย็บด้วยนะครับราคามันก็เลยสูงแบบนี้แหละนะครับผมต่อมาผมพูดเรื่องของเสานะผมว่ามันดีนะครับก็คือเสาของวิดาลิโดนะครับคุณเข้าไป Shopee ไม่ก็ Lazada นะครับพิมพ์คำว่าเสาแดงแค่นั้นเองเดี๋ยวคุณก็เจอนะครับเสาของวิดาลิโดนะฮะราคามันผมจำไม่ได้น่าจะ590ต่อคู่หนึ่งนะฮะคู่หนึ่งมันจะมี2เมตร40นะครับ2เมตร40 2ต้น1คู่ นั่นแปลว่าคุณต้องซื้อ 2 คู่ คุณจะได้เสา 4 ต้นนะครับ ผมว่ากำลังดีนะกำลังดีนะฮะ เสายี่ห้ออื่นผมไม่ทราบนะครับ แต่ว่าวิดาริโดผม test มาแล้วว่า เฮ้ยโอเค เสาเขาดีจริงๆนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับคุณผู้ชม อันไหนดีก็บอกว่าดีนะฮะ ลองไปหากันดูนะครับ สุดท้ายแล้วการกางทาร์ปเนี่ย มันก็แล้วแต่คนนะครับคุณผู้ชม คือมันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ อันนี้ผมแค่เป็น guideline ให้คุณเฉยๆนะ ว่า ทำยังไงบ้าง 1 2 3 4 นะครับ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ เช่นคุณใช้ K2 fortress อยู่ คุณอยากใช้ ทาร์ป 3x3 ก็ได้ครับ ไม่มีปัญหา คุณใช้ K ชัวอยู่อย่างเงี้ย คุณอยากใช้ทาร์ป 2x4 อย่างเงี้ยก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ต้องยกตัวอย่างคนอื่นเลย ขนาดผมนะ ขนาดผมไปกับแม่ 2 คนนะครับ อุทยานแห่งชาติภูผาม่านคุณผู้ชมน่าจะจำได้ ผมยังใช้ทาร์ปขนาด 5x4.4 เลยนะครับ ทั้งๆที่มันใหญ่มากนะครับ แต่ว่าเราก็ไปแค่ 2 คน แต่ว่าผมอยากได้ใหญ่ๆ ผมก็เลยกางใหญ่ๆไว้เลยนะฮะ เห็นไหมฮะ จริงๆแล้วทาร์ป 5x4.4 เนี่ย อยู่ได้ 4-5 คนเลยนะ 5-6 คนเลยแหละนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมอยู่กับแม่แค่ 2 คน ผมยังใช้ทาร์ปขนาดใหญ่เลย มันไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัว แต่ที่ผมบอกนี่ก็คือเป็น guideline ให้คุณผู้ชมเฉยๆ ตอนนี้ฟลายชีทที่ขายกันมีอะไรบ้าง มีฟลายชีทราคาถูกเนาะ จาก Shopee Lazada นะครับ พิมพ์คำว่าฟลายชีทเดี๋ยวคุณก็เจอ 2 K2 3 K ชัวสนามเดินป่า หรือว่าอะไรอีก Nordic Coleman นะครับ ฟลายชีท 5 6,000 7 8,000 ฟลายชีทหมื่นก็มีนะครับ ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์ของคุณผู้ชมแล้วกัน ก่อนซื้อก็ลองถามคนขายดูว่าเขาแถมอะไรให้ไหมนะครับ บางที่ฟลายชีทราคาแพงนะครับ เขาอาจจะแถมเสาไม่ใช่แถมหรอกครับ แต่ว่าเป็นเซตของมันนะมันก็เลยแพง 1 มันจะมีถุงใส่ 2 มันจะมีตัวทาร์ป 3 มันจะมีเชือก 4 มันจะมีเสาสี่อย่างแบบนี้ก็พร้อมกางได้เลย ราคามันก็เลยสูงนะครับ แต่บางร้านขายแค่ตัวผ้าก็มีนะครับ เสาคุณต้องไปหาเอง เชือกคุณต้องไปหาเอง สมอบกคุณต้องไปหาเอง อะไรประมาณนี้ ก่อนสั่ง ถามคนขายก่อนดีที่สุดนะครับ ตัวไหนขาดตัวไหนเหลือ เราค่อยซื้อตาม เราค่อยซื้อเพิ่มนะครับคุณผู้ชมโอเค หวังว่าจะมีประโยชน์นะฮะพูดมาซะยาวเลย เพราะว่ามีคนถามผมเยอะมาก ผมก็เลยทำเป็นคลิปให้เลยนะครับ ผมสอนไว้หมดเลย วิธีการตั้งเสา วิธีการ ใช้เชือก นะครับ วิธีการทำเชือกเอง ตั้งเสา รีวิว ทาร์ป K2 วิดาริโดอะไรพวกนี้นะผมทำหมดเลย ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมนะครับ น่าจะได้ประโยชน์สำหรับมือใหม่ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เยี่ยมเลย